อ่า ขอเชิญเจ้าบ่าวครับคุณพ่อคุณแม่ของเจ้าบ่าวครับญาติเจ้าบ่าวเพื่อนเจ้าบ่าวครับมาที่เวทีครับ มานำขันหมากออกไปตั้งขบวนข้างนอกครับโอ้ยโอ้ยโอ้ย อ่ะมาครับมาครับ ขันหมากมาแล้ว ขันหมากมาแล้วมาแล้วน้องแก้วรับด้วยวันนี้คนสวยแต่งชุดก็อะไร โอ้ย อ่ะคุณพ่อเจ้าบ่าวครับ อ่า สาวสาวสาวใครอยากจะถืออะไรมาถือเลยครับใครอยากจะถือเข้าขบวนจะได้ถ่ายรูปไว้ว่าวันนี้มาช่วยเจ้าบ่าว มาช่วยเจ้าบ่าวแห่ขันหมากเจ้าบ่าวนำขันหมากมาให้สาวโอ้โหเยอะแยะเลย เชิญครับเชิญครับ อันนี้พานไหว้ครับเจ้าบ่าวครับเจ้าบ่าวถือพานไหว้ดีครับ เจ้าบ่าวถือครับอ่า อ่าขอเชิญเพื่อนเจ้าบ่าวชุดไทยมาช่วยกันยกหน่อยครับ โอ้ยโอ้ยยกไปเลยครับยกไปเลยครับเอาไปเจ้าบ่าวครับขออีกหลายท่านนะฮะขออีกหกคนหกคนครับ ไปเจ้าบ่าวครับเพื่อนเจ้าบ่าวครับมาช่วยกันยกเลยครับเราไปตั้งขบวนข้างนอกครับ อ่าใครอยากหยิบอะไรหยิบเลยครับ อ่าไปหยิบกล้วยกล้วยก้อยครับ อ่ามาครับหยิบไปเลยครับ ไปเจ้าบ่าวครับเหลืออีกหกคนครับขออีกหกคนขออีกหกคนครับไปเจ้าบ่าวมาหยิบไปเลยครับ หยิบไปเลยครับไปเจ้าบ่าวครับอีกหกคนครับ เจ้าบ่าวมีสองมือถือไม่หมดครับ อ่าขอแรงครับเพื่อนเจ้าบ่าวครับญาติเจ้าบ่าวครับ จะได้ไปตั้งขบวนได้แห่สักที เอามาครับ เหลือสี่คนครับขอสี่คนขอสี่คน เบาๆครับเบาๆผู้หญิงหยิบเบาๆไปเลยครับ อ่าขออีกสองท่านครับอีกสองท่าน ขอแรงเพื่อนเจ้าบ่าวสองท่านครับญาติเจ้าบ่าวสองท่านเชิญครับ ขอแรงญาติเจ้าบ่าวสองท่านครับ อีกหนึ่งท่านอีกหนึ่งท่านอีกหนึ่งท่าน เดี๋ยวครับอีกหนึ่งท่านครับ ฝ่ายเจ้าสาวเสร็จแล้วนะครับจะไปจัดฝ่ายเจ้าบ่าวครับ อ่าไม่เหลือหนึ่งพาน พานแหวน มีพานตัดตอนนี้ขอตั้งแถวคู่ครับ เจ้าบ่าวตรงนี้เลยครับ อ่าคุณพ่อมาครับ คุณแม่ทางนี้ครับคุณแม่อยู่ไหนจ๊ะ คุณแม่เจ้าบ่าวครับ อ่าพี่สาวครับ ต่อด้วยขนมต่อเลยครับขนมมงคลเก้าอย่างมาครับอ่านี่ครับขนมมงคลเก้าอย่าง อันนี้ขนมจะหนักครับขนมมงคลเก้าอย่างมานี่ครับกินคู่กันครับ แล้วก็ขนมจะหนักครับ อ่าขนมจะหนักครับขนมโขครับขนมโข อ่าขนมอ่าขนมจะหนักคู่กันครับ ขนมเปี๊ยะครับตั้งแถวคู่ครับแล้วก็กล้วยครับกล้วยกล้วยครับ
โอ้โหเพลงเดียวกันแน่นอนเลย
กล้วยคู่กันคู่ครับ กล้วยมะพร้าวมะพร้าว น้ำโอครับ
ต้นกล้วยต้นอ้อยต้นครับอยู่นะครับ น้องเล่นเป็น น้องเล่นเป็น ต้นกล้วยต้นอ้อยเล่นเป็น ตามธรรมเนียมก็คือว่าเราจะให้ ฝ่ายเจ้าบ่าวออกไปเพื่อจะไปปลูก
อ่าตอนนี้ จากขบวนขันหมากฝ่ายเจ้าบ่าวเสร็จแล้ว อ่าขอเสียงฝ่ายเจ้าบ่าวหน่อย อ่าฝ่ายเจ้าสาว ขอเสียงหน่อย
เห็นเมียคำพูดเมียใหญ่กว่าใครชาติหน้า
เกิดฉันใดจงจำไว้
เฮ้ยพวกมึงอย่ามีเมียนะ ขอบคุณครับ
เฮ้ยพวกมึงอย่ามีเมียนะ ก็คืออย่ามี พอใจไหมเฮ้ยพอใจไหม
พอใจค่ะ
พอใจนะรับซองอ่ารับซอง อ่าต่อไปเป็นตัวอะไรครับ ท่าน ศรษฐีครับเรามาเจอประตูสวรรค์ ให้ท่านเศรษฐีเข้าได้ไหม ไม่
ไม่ได้
ต้องทำยังไงครับ
ให้เจ้าบ่าวปั่นจิ้งหรีด
ให้เจ้าบ่าวปั่นจิ้งหรีด อ่าเอากี่คนเอากี่คน เอา เอาเพื่อนเจ้าบ่าวสองคน เด็ก เพื่อนเจ้าบ่าวสองคนมาช่วยเจ้าบ่าวหน่อย น้องเขาบอกว่าต้องปั่นจิ้งหรีด สองห้าที อ่าปั่นจิ้งหรีดห้าทีไม่อย่างนั้นไม่ยอมเปิดให้เข้า อ่าอีกคนนึงอีกคนนึง อ่าปั่นจิ้งหรีด จับหูจับหู อีกนิดนึงแย่รูจิ้งหรีด อ่าทิ้งตัว ปั่นจิ้งหรีดห้าครั้งเป็นวัดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้ายืนตรง พอใจไหมครับ พอใจยังรับซองโอ้ ยโอ้ยโอ้ย โอ้ประตูท้ายมาอยู่ตรงนี้เลยมาอยู่ท้ายนี้เลย อ่า เดี๋ยวให้เจ้าบ่าวเคลียร์เรื่องซองก่อน อ่า อ่าเจ้าบ่าวไปหาซองก่อน เจ้าบ่าวไปหาซอง ใจเย็นๆเดี๋ยวจะได้หลายซอง
คือผมลิขิตใช่ไหม ที่เขียนเอาไว้อย่างนั้นตกลงให้เรารักกันใช่ไหม อย่างนั้นขอได้ไหม
พอใจไหมครับ พอใจรับซองโอ้ยโอ้ยโอ้ย ประตูอะไรครับท่าน ประตูอะไรครับ
ประตูรักนิรันดร
ประตูรักนิรันดร ให้ท่านเศรษฐีเขาได้ไหมครับได้เหรอเอาซองอย่างเดียวอ่าไม่เล่นอะไร อ่าเหลืออีกสองประตู ประตูเลยครับ ประตูสายลุง ให้ท่านเศรษฐีเขาได้ไหมครับต้องทำเองครับ
ให้เต้นเพลงเมลอนค่ะ
เต้นเมลอน อ่ะเต้นให้ดูก่อน เต้นให้ดูก่อนขอหนูคนขอหนูเต้นดูก่อนเมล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 อน เอาเพื่ออ่าเพื่อนเจ้าบ่าว เจ้าบ่าวบอกว่า ขอเพื่อนเจ้าบ่าวทั้งหมดเลยชุดไทยมาเลยครับ มาเต้น เมลอนหน่อยไม่อย่างนั้นไม่ยอมเปิด อ่ะมาเลยครับ เพื่อนเจ้าบ่าวทั้งหมดเลย มาช่วยเพื่อนหน่อย เตรียมตัวเอานี่เรียงนะฮะเรียงหน้ากระดานเลยฮะทางนู้นทางนู้นด้วยไปไปทางนู้นด้วย อ่ะคนคนขอคนขอร้องเลยหนึ่งสองสามอ่ะเมลอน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 อ่ะ หนึ่งสองสาม อ้าวร้องสิ ร้องสิหนึ่งสองสาม ร้องสิหนึ่งสองสามตัวนี้ร้องเป็น หนึ่งสองสาม
เมลอนเมลอนเมลอน
พอใจไหม โอ้สาวสาวมาตั้งเยอะ พอใจเหรอ อ่ะอ่ะ รับซอง ประตูสุดท้ายขอบคุณเพื่อนเพื่อนเจ้าบ่าวครับ ประตูสุดท้ายประตูอะไรครับ
ตูแสงโสม
ประตูแสงโสม ใครจะเด็ก
ได้ ได้ข่าวว่าเจ้าบ่าวน่ะ ใส่ดิง
สายนี้
ค่ะ
แล้วยังไงครับ
แล้วก็แต่จะต้องเอาเอาให้ได้เนี่ย
รู้แล้วก็ จะให้เจ้าบ่าวเข้า อ๋อ อ่ะคุณน้า คุณน้าคุณน้าต้องเป็นคนเสิร์ฟเอง
ได้ได้
อ่ะคุณน้ามาหยิบ
แบงค์พัน
คุณน้ามาหยิบ
แบงค์พันแบงค์พันแบงค์พัน แล้วแล้วอีกอย่างนะคะเจ้าสาว request มาเองค่ะสองแก้ว แล้ว
อ่า
เจ้าสาวเราต้องบอกรัก
อ่าให้บอกรักเจ้าสาวก่อนอ่า
หวานที่สุด
อ่าเดี๋ยวให้เจ้าสาวหันมาครับอ่าเจ้าสาวฟังครับ
รักหนูมากนะครับที่จะทำให้หนูมีความสุขให้ได้ครับผมขอบคุณครับ
อ่าให้บอกเป็นภาษาเกาหลีภาษาเกาหลี
เกาหลีรักนะ
ไม่ใช่ เอาใหม่เอาใหม่หนึ่งสองสาม พูดด้วยพูดด้วย
ซาลาเฮโย
อ่าพูดก่อนแล้วค่อยทำท่าหนึ่งสองสาม
ซาลาเฮโย
เดี๋ยวช่างภาพถ่ายกันนะ พอใจไหมคะพอใจนะอ่าต่อด้วย ต่อด้วยคุณน้ามาหยิบเลย คุณน้ามาหยิบ ประตูแสงโสม เออเออเออ หนึ่งสองสามหมดเลยหมดแก้ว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 เอ๊ะอาจจะเบาจะเบา อ้าวหนึ่งสองสามหมดแก้วหมดแก้ว
หวานยังเฮบูบอยอ่ะ
พอใจไหมครับคุณน้า ยังไม่พอใจเหรอโอ้ประตูสุดท้ายนี่เด็ดอ่าจะทำยังไงต่อ อ่าไม่เจ้าบ่าวคนเดียวดิ คนเดียวดิเจ้าบ่าวคนเดียวเจ้าบ่าวครับ น้าเขาบอกว่าขอเต้นลิมเบอร์ล็อก ประตูเดียวประตูเดียวอ่าเดินตัวเอาสูงๆเดี๋ยวเจ้าบ่าวหลังหักดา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  ดา เอาลอดตามมาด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 า ดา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  ดา โอ้โห สุดยอดสุดยอดปรบมือให้มาเลย พอใจยัง พอใจหรือยังพอใจนะอ่ะรับสอง ประตูแบงค์พัน ท่านผู้มีท่านครับเจ้าบ่าวของเราแห่ขันหมากเข้ามาในเดือนหน้าดูเลยปรบมือเป็นกำลังใจให้เจ้าบ่าวหน่อย อ่าเชิญคุณพ่อเจ้าบ่าวครับคุณแม่เจ้าบ่าวครับญาติเจ้าบ่าวครับเชิญเข้ามาหน่อยครับคุณกล้วยอ้อยรออยู่นะเดี๋ยวเคลียร์ให้